ปีนี้นะเขาบอกว่าเทียนท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นสินค้ามาแรงมากๆหลายๆคนจุดไปเล็งกันไปจุดไปเล็งกันไปแบบนี้ <laughs> นี่ครับลอยกระทงปีนี้ที่สกลนครนะครับมีสินค้าขายดีนั่นก็คือเทียนท้าวเวสสุวรรณลูกแป้ง
ไหน ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อครับคุณมีนาชาวชุมชนพระธาตุเชิงชุมเขตเทศบาลนครสกลนครเขาบอกว่า ยึดอาชีพทำเทียนประจำราศีสิบสองนักษัตริย์เนี่ยนะครับขายช่วงลอยกระทงมาเกือบสิบปีแล้วคุณแล้วก็พัฒนารูปสัตว์ป่าหิมพานต์เพิ่มสีสันให้สะดุดตาทั้งพญานาคพญาครุฑพญาหงส์นะครับมีหลากหลายเลยแต่
อืม ค่ะ
ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้นะครับก็คือเทียนรูปท้าวเวสสุวรรณสีแดงครับ นอกจากจะใช้ในงานลอยกระทงแล้วยังสั่งไปแก้บนด้วยนะครับราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทตามขนาดของเทียนนะครับ
ใช่เลย
ความโดดเด่นของเขาเนี่ยนะครับก็ของเทียนเนี่ยที่ทำก็คือมีลวดลายละเอียดชัดเจนสวยงาม จุดได้จริงแข็งแรงแล้วก็ไม่หักง่าย
อืม ค่ะ
นอกจากตลาดในประเทศแล้วเนี่ยนะครับแน่ยังมีลูกค้าซื้อส่งไปขายที่ประเทศจีนเพื่อนบ้านเราด้วย ปีต่อไปเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะพัฒนาแล้วเดี๋ยวพัฒนาเทียนเนี่ยให้เป็นรูป ลอยเต็มตัวนะฮะสามารถลอยเทียนได้อย่างเดียว
อืม
ซึ่งจะทำขายได้ในราคาที่สูงขึ้น
ค่ะ
นี่สวยไหมล่ะลูกเป็นเทพพนมเป็นอะไรมีหมดเลยเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์แบบนี้สวยจริงๆนะ
สวย สวยจริง
เออนี่ก็คือไอเดียทำเงินนะฮะคุณพ่อคุณแม่ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายๆคนที่เวลาที่เราไปจุดเทียน
ค่ะ
ก็จะเป็นรูปธรรมดาอย่างภาคกลางที่เราจุดเนี่ยนะครับเมื่อวานที่เราถือมากระทงของพวกเราก็จะเป็นเทียนแท่งน้อยๆนะครับแต่ตอนนี้เป็นเทียนมงคลด้วยก็จะขายได้อีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ใช่
ดีครับผมเห็นด้วยนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันต่อยอดได้ทำเลยครับเพราะประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็นิยมแล้วเห็นปะ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ ใช่นะ
เออนะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ลอยกระทงกันใช่ปะล่ะแต่ตอนนี้มันมีควันหลงจริงๆควันหลงจริงๆไปชมลีลาการแข่งขันตำส้มตำในงานลอยกระทงที่บึงหนองคายกันสักนิดจะเป็นไรนะว่าเขาสนุกและเขาวาดลวดลายลีลากันประมาณไหนไปดูสิครับ
นี่
อ่าสาวน้อยสายสาวใหญ่นะครับใส่ชุดไทยหลากสีสันแบบนี้เต้นไปตำไปนะลูกแป้งเห็นไหม
ค่ะ
มาแป้งไป
ไป
ไป
เพจ
ไป
เราวอร์มเพื่อสิ่งนี้เลยเนี่ย
อย่า อย่าแพ้เขา
ค่ะ
อย่าแพ้เขาโอ้โห
<laughs>
แม่จริงๆนะแม่สาวเล็กสาวใหญ่เออนี
เอ อโยก
่นางรำก็มี
มีการโยกเบา
โอ้โหพ่อคุณสากพ่อ สีสันแล้วพ่อถือสากน่ากลัวมากนะครับ
ๆค่ะ
สร้างความสนุกสนานในการประกวดตำส้มตำลีลานะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นในงานวันลอยกระทงบึงหนองคายตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองหนองคายนะครับส่วนกองเชียร์ไม่น้อยหน้าเลยลูกดูแป้งเห็นไหมจัดแบบไม่ยั้งเลยฮะให้ทุกคนมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะครับ
ใช่ ค่ะ
ชมการแข่งขันแล้วเนี่ยก็ไปร่วมลอยกระทงใบตองสืบสานประเพณีในคืนเดือนเพ็ญรอยเด่นสวยงามแบบนี้นะคะชม
นี่
เรือไฟที่จัดไว้สร้างสีสันในงานด้วยนะคุณแม่คุณพ่อครับดูสินี่กระทงเห็นไหมเขาลอยไปเป็นสายกันแบบนี้เลยแป้งเห็นไหมลูก
ค่ะ
กระทงใบตอง
กระทงใบตองใช
ใช่
่
ก็ยังยังเป็นอีกหนึ่งเมื่อก่อนนะสมัยที่พ่อเด็กๆอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยใบตองเนี่ยเขายังไม่ค่อยได้รณรงค์กันมากมายก็จะเป็นกลีบบัวที่ทำมาจากกระดาษ
อ๋อ
ก็จะต้องเอาเอาเอากาวเนี่ยลูกแล้วก็ติดเป็นกระดาษจนหลังๆลูกมันจะมีโฟมด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
มันกลายเป็นขยะ แต่ตอนนี้นะครับหลายๆพื้นที่เนี่ยก็กลายเป็นวัสดุธรรมชาติหมดละเป็นใบตองเป็นก้านกล้วยเป็นขนมสำหรับปลาอะไรพวกนี้ลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ช่วยกันดูแลแบบนี้นะแล้วก็จะปลูกฝังเนี่ยน้องๆหนูๆเห็นป่ะรุ่นรุ่นรุ่นเนี่ยลูกที่เกิดมาเห็นไหมเขาก็จะเกิดมาทันที่ทำจากวัสดุจากธรรมชาติหมดแล้ว
ใช่ ค่ะ นี่ สวยจัง ค่ะ ใช่เลยนะคะนี่
เดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปในลำน้ำ
ค่ะ